สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds กันอีกครั้งนะครับผม และวันนี้ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆครับ นั่นก็คือคลิปแกะกล่องนั่นเอง และวันนี้ผมก็จะมาเลยแกะเจ้าตัวนี้กันครับ นี่เลย Hammer Incendio หรือ Hell's Hammer นะ Hammer เลย Hell's Hammer นะครับ สามเจ็ดศูนย์ H นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ของทาง Hasbro ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับของ Hasbro บ่อยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าซื้อมาเยอะเลย ราคาก็ไม่ครับเท่าไหร่ ส่วนเจ้าตัวนี้พิเศษหน่อยครับ มีตัว <laughs> launcher เล็กๆ แต่เป็นสีดำสายแดงเหมือนกับของทางทาคาร่าครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นสาย balance หมุนขวาไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ไม่มีอะไรแตกต่างเหมือนกันเลยเหมือนกันกับทางของทาคาร่านะครับ เจ้าตัวนี้ผมมีแล้วตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยากได้อีกนะครับ แอป แล้วก็โค้ดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครมีแอปของทางอเมริกาก็สามารถมาเอาโค้ดกับผมได้ให้ฟรีครับ เจ้าตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็เพราะผมก็เพราะผมอยากได้เจ้าตัวบิดเฮกซะนะครับ เจ้าบิดตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก ส่วนมากผมเล่นสายป้องกันนะครับ แล้วก็จะบิดตัวเฮกซะมันก็เลยมันมันดีนะ นี่แกะออกมาก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรต่างเหมือนเดิมเลยครับ นี่ แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าตอนนั้นผมต่อไมค์แต่ไมค์ดันแบตหมด หลังจากนั้นหลายๆคลิปที่ผมถ่ายมันก็เลยไม่มีเสียงสักคลิปเลย ซึ่งโชคไม่ดีมากครับ ผมตรงนั้นผมหงุดหงิดเลย แต่ช่วยไม่ได้ครับ มันก็ต้องเอาคลิปที่มีมาพากย์มาทำให้ดีที่สุด นี่ครับ โอเคมาต่อกันเลย นี่ครับสำหรับตัว Blade Hell's Hammer นะครับ นี่ มันเท่นะ เอาจริงๆเจ้าตัวนี้ถ้าต่อคอมโบดีๆมันมันก็เทพนะ แต่ไอเอ่อคอมโบที่ทางทาคาร่าโทมี่จัดมาให้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วพอผมเปลี่ยนคอมโบมันก็ดีจริงนะ ตัวเบสก็คือตีทีเดียวเบสฝั่งตรงข้ามมันสายเลยอะ เดี๋ยวคลิป คลิปต่อไปผมผมจะมารีวิวให้ดูครับตัว combo ที่ผมใช้กับเจ้าตัวนี้ โอเค มาตอนนี้ก็ลอง shoot ก่อนนะครับ นี่มี movement เล็กน้อยนะครับ สาย balance ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ shoot ยังไง ถ้า shoot ตรงกลางก็จะเป็น ป้องกัน stamina ทำนองนั้นนะครับ แต่ตัวบิดเฮกซะ จะไปในทางของอ่า ป้องกันแล้วก็ stamina มากกว่า รอโจมตีสวนกลับ นี่ครับ มา battle กัน จับเจ้าพี่หมีนะครับ แต่ตัวเล็ก นี่ เป็นไง เคาน์เตอร์โคตรโหด อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ต่อด้วยสายป้องกันอีกแล้ว เลออนคริส หกแปดศูนย์ เวชนะครับ combo นี้แนะนำเลยดีมาก นี่เอาคริสลงไปก่อน ต่อด้วย Hell Incendio นะครับ Hell ไม่ใช่ Hell ดิ Hammer ดิ เออ นี่ อุ้ยเสียดายไม่มีเสียง โอ้โห อ่า เป็น Hammer ได้ไปครับ ครั้งนี้เอา Hammer ลงก่อน และต่อด้วยคริสหน้า ถ้าลงได้ถูกจังหวะ มันก็จะตีโดนแบบนี้ครับ โอเค อีกครั้งหนึ่ง ชุด อ่า Hammer ลงก่อนอีกแล้ว คริส คริสว่าไง อ๋อ โอ้ เสีย balance แล้ว อึ๊บ ใครจะได้ไป คริสได้ไปนะครับ โอ้โห เมื่อกี้คริสเสีย balance แต่ เพราะว่า Hammer ลงก่อนก็เลยแรงหมดก่อนนะครับ และก็สำหรับ คลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหม สำหรับผมถือว่ามันใช้ได้ครับ เรียกได้ว่าตัวตัวนี้ แรกๆมันก็กากจริงนะครับ แต่พอลองเล่นๆดูเปลี่ยน combo ดู ก็คือเฮ้ย มันก็ใช้ได้นี่หว่า เอาเป็นว่าก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืม รอชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆ ไปก่อนนะครับ บาย